โอ้ ทาสี รอบแรกแล้วเด้อพี่น้อง สีดีต้องดูตอนแห้งเนาะ ช่างนงเนาะ หลังจากรอบแรกผ่านไปก็สิ ทิ้งไว้ สักมื้อหนึ่งก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ สีขาวนวล
ตอนนั้นพนักงานมาหาอยู่แล้วล่ะ
เบิ่งทางในก่อน โอ้พากันเด็ดอย่างเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดีครับ กำลังใส่เบเกอร์
ผมก็
โอ
นิพนธ์คำตะก้ร้าครับ
ไฟเบเกอร์เนาะป้าดโถ โอ้อำตามแล้วตอนนี้เนาะสีฟ้าเนาะ เออ อันนี้รอบใดให้บ่าวเอ
รอบสองครับ
รอบสองบ่โอ้เข้าใจว่ารอบแรกโอ้
แม่ ท้ายจะบอกครับสองรอบครับสามสี่
รอบ สี่รอบครับ
อันนี้รอบสองมา
ครับ
ต้องเหลืออีกสองมา
เสียวงานไฟกระจกเลย
แมน เมื่อนี้จบเนาะ
สิไปต่อเบเกอร์สิไปจำสายเม่นครับ
โอ้ โอ้ โอ้นี่คือแล้วแล้วเนาะ โอ้ คัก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 
อ้าว เมียบ่ตรงหัว
โอ้บ่าวเอกคือใส่เสื้อ ยูทูบเบอร์คักแท้มื้อนี้ ทีมงานบ้านนาโอ้เสื้อกีฬาบ่เนี่ย
เสือกีฬา เสือกีฬาหมู่บ้าน ดอนกีฬา
โอ้ บ้านดอนพิลา
สุภาชัย
ดอนพิลามาราธอน
สุภาชัยประกัน เดี๋ยวที่ส่งให้ได้
โอ้เบอร์15ตัวนี้เนาะ
ฮะ
มีความหมาย
โอ้
เกิดวันที่15
บัดนี้ละบัด วิโรจน์พาเพลินดังอะสิพิมพ์อยู่
ไป
โอ้
มันบ่เขามันไม่ใช่หรอวะ
นั่น <coughs> นี่บ่ <coughs> ตัวนี้นอนยัง
เอาไหมเอาปูมือเอาปูมือมานี่
เราเอาตัวนี้ไหมเราเอาตัวนี้ก็แบบ
บ่ได้บ่ได้รวม
งั้นบ่
อันนี้เอาปูมือปูมือ
อ๋อ
เอารวมละตัวนั้นละตัวนี้มันห้องใหญ่กว่า โอ้ของใหม่นะ
เออ โถ
บ่ทะลุนะบอก
งามอำตามเลย รอบสอง รอบสองแล้วนะรอบสาม
อันนี้ คือสีโก้ว่ะ
ใช่ แมนอันนั้นออกอยู่
อะไรบอก
อันนั้นออกอยู่เดี๋ยวเขาใส่เขียงแซ่ออก ได้กับสกอตไบรท์ครับ มันบ่ติดดอก
อะไรหรอ
อยู่บ่ โอ
เอาแล้ว
้
เดาตรงนี้เลยบ่ เนาะ
ประมาณ20ตึงๆว่านั่นอีก
ครับ นี่
เราจะไม่ทัน
วิศวกรไฟฟ้าเฮามาควบคุมงานเองครับผม
เดี๋ยวเด้อ
เพราะนั้นบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาปาดออก <coughs> โอ
ใส่ก้ลางแล้วนะเด้อ
อัน
กลางเล็กอ่ะกลางเล็กอ่ะ
นี้คือตีเส้นไว้เพื่อเป็นลายแม่นบ่
ครับไม่เพิ่นยิงน็อต
เป็นลายคือแนวทางเนาะ โอ้ โอ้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 โทษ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 
นี่บ่ตีกันได้พี่
<coughs> ตัวนี้บ่ต้อง <coughs> โอ้นี่ครับ อันนี้ช่างโหนงเพิ่นก็สิทำการบากเป็นมุมเขาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้สวยงามเนาะเบาเอียเนาะ
ครับ
คักๆๆๆๆฮะ
เอามาบอกตัวพี่ก่อนบ่ลง ลง
ตัวใด
เขาบากตัวพี่ ก่อนบ่
แม่นครับ
ซนให้มันเข้ากันก่อนในสองแผ่นนะ
ครับแม่น เที่ยงแล้ว
เอาพักก่อน
นางเอกช่องบ่าวนิพนธ์ครับผม <laughs> โอ้มื้อนี้เพิ่นแต่งตัวสิไปงานศพเนาะ โอ้
กินข้าวก่อนเนาะเถอะเนาะ พักกินข้าวก่อนเนาะ
แม่นครับผม
เดี๋ยวสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยสัน
กินก๋วยเตี๋ยวบ่
เดี๋ยวไปสิพาไปกิน
โอ้
ที่อาจจะเป็นน้ำบินบ่ เราให้ยายเพ่งมาก่อน
ตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยง
เอามันไปนำได้ป่ะคะกินก๋วยเตี๋ยวใส่
เอเชียสิอายุน้ำเอสิให้เบิ่งให้เนาะเป็นสิไปงาน แล้วสิเอาไปน้ำ สิพาไปกินข้าว
บ่เอาไปนำดอกเด็กน้อยไปงานศพบ่นั้น
เดี๋ยวน้าเอสิเป็นคนดูแลเอง
โอ
เดี๋ยวให้แต่เพลงมาก่อน้เดี๋ยวเพลงมาเบิ่งถ่า
โอเค
กินข้าวก่อนค่อยสิมาต่อให้สิเฮ็ดอีกกินข้าวก่อนเนาะ
กินข้าวก่อนล้างไม้ล้างมือ
โอเคโอเค เดี๋ยวเพลงมา
น้องว่าโอ้เครื่องวอร์มแล้วนี่มันติดเครื่องร้อนน่ะมันอยากไปต่อ
เพลงอยู่นี่
<laughs> อยากเฮ็ดต่อ <laughs> เออกินข้าวกินน้ำพักผ่อนก่อนสบายสบายชิวๆ
เอา ไปน้ำเอง โอ้
โอ้กินครับ
เซฟตี้เลยตัวเนี่ย
ครับ กินครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ช่างวิโรจน์โอ้มีเทคนิคดีๆในการ
แม่นครับผม
ใส่อันนี้พี่น้องหลายคนเพิ่นสงสัยว่าสิใส่จั่งใดเห็นบ่
ครับ
ช่างโรจน์มีเทคนิคจั่งใดครับ
นี่ครับกับบากอันนี้เขาปกตินี่แหละครับ
เอา
ปกติ มาอีกนิดนึง ก็บากได้แล้วครับ
สไลด์ใต้
เลื่อนใส่เลย
ทางพุทโอ
โอเ
ระวัง
้ย
คนี่ครับ
มือนะระวังมือนะ
มือบ่ล่ะ
หนักเด้อมันหนัก
ระวังนะครับ
ย้ำมาอีกได้บ้าง มาตัก <coughs> ย้ำมาอีกได้บ้างให้มันเสมอกัน ทีละเนาะ
ไม่ว่าหรอ
ทีละเนาะ โอเคบ่เป็นหยัง
โอ้สวยงาม
ก็สิบาก ลบอันนี้แหละครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนที่บ้านนิพนธ์
อันนี้เขาเรียกว่า
แผ่น
ซีเมนต์บอร์ดเนาะ
ซีเมนต์บอร์ดก็คือ
ซีเมนต์บอร์ดเนาะ
ที่ว่าบอร์ดซีเมนต์บอร์ดมัน
มันแล้วแต่ยี่ห้อติ
แล้วแต่ยี่ห้อสิครับ
เนาะ
แต่น่าจะเป็นแผ่นซีเมนต์นั่นแหละแผ่น
อืม ครับ
ซีเมนต์แผ่นพื้นซีเมนต์
ครับ
ต้องชี้ได้นะต้องชี้ได้นะ ไว้ยิงน็อตบ่
ครับผม
เต่าไว้ยิงน็อตนะ
ครับ
โอ
เนี่ย
้
วิธีการยิงน็อตกัน
ให้เป็นเส้น
นี่เต้ายิงน็อตครับจะได้ตรง
จะได้ตรง
โอ้มัน
ยิงน็อตก็
โบแมน
ง่ายๆครับ
เอากลางกลางนั่นกลางเล็ก
กลางเล็ก
ครับ
กลางเล็กตัวไส้
ตัวนี้ที่ตรงก็ตัวนั้นนะป่ะเนี่ยเพราะมันได้เต้าอ่ะ
แอนบา
ตัวนั้นเป็นงูลอยน้ำเนี่ยนะ
เอายิงสามตัวซื้อบ่ครับสั่งรถ
ห้าตัวครับ
ห้าตัว
ครับ
โอ้แบ่งสามก่อน
แบ่งสามแล้วก่อน
ครับ
แล้วก็มากลางอีกโอ่
แม
้
อันนี้กะเอาดีดเต้าคือกันก็บ่ได้บ่
อันนี้กะครับ
ดีดเต้าได้บ่ครับ
ได้คือกันครับ
เอาดีดเต้าบ่
ว่าเขาเสียนี่เหรอ
เอาสิเก็บรายละเอียดอยู่เนาะ
เขาจะเก็บพื้นเนาะ
โอ้
ตอนสิยิงก็เอ็ดให้มันเป็นหลุมสักวันเนาะ
อืม
ขวานก่อน
เพื่อหัวน็อตมันสิตรงเนาะ
สว่านขวานก่อนแมันวะ เด้เพิ่นใส่สว่านใหญ่ขวานก่อนเลย
อืมพอให้หัวน็อตมันฝัง
เอาตะปูนฝังเข้าไป
พอแล้ว
ฝังเลย
คัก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 
นี่หัวน็อต
ผู้ที่ใส่กับแบบมีปีกเด้อพี่น้องเด้อ แบบมีปีกตรงนี้ครับ
ครับ
แบบมีปีก คันบ่มีปีกนี่มันสิแน่น ที่ไอเนี่ยมันสิแน่นไว้น้ำเขียวมันสิลงยาก
ครับ
แต่ว่ามีปีก
คันมีปีกมันสิ
มีปีกมัน
คัดเขียนฝุ่นออกมาบ่
ครับ มันสิเอาฝุ่นออกมานำนะ
อืม
คันบ่มีปีกนี่มันสิแน่น ยิ่งสว่านก็ยิ่งยาก นะครับนะครับเห็นไหม ขี้มันสิอ่อนขึ้นมานำนะ
ปันแง่คนหูเนาะ
แม่นครับ
รู้จัก
ครับ
รู้จักแง่บ่ล่ะ
บ่เคยเห็นแง่คุณพูดเลยก็ เพราะแถวบ้านบ่มีแง่
อะไรแก
อืม แย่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 นะ
ผู้ลงคนเพิ่นก็ถามเด้
ถามบ้านไหนครับสังโดด
ถามมา ว่า ยิปซัมบอร์ด ยิปซัมบอร์ดกับซีเมนต์บอร์ดเนาะอันนี้ก็ขอตอบคำถามไปเลยเนาะ ยิปซัมบอร์ดก็คือฝ้ายิปซัมตัวนั้นเนาะแผ่นยิปซัม
ด้านบน
ฝ้าครับฝ้าภายในบัตรบน ส่วนสมาร์ทบอร์ด สมาร์ทบอร์ดก็ใส่ภายนอกครับผม แต่ว่า ยิปซัมบอร์ดเอามาใส่ภายนอกก็ได้ครับแต่ว่าเพราะว่ามันมีอีกแบบหนึ่งคือ
เนี่
แผ่นกันชื้นนะครับเนาะ
ยสว่านเนี่ยเขาเฮ็ดร่องมาให้จับเนี่ยมันสิตรง จับนั่นน่ะเห็นว่าร่องมือ
ยิปซัมบอร์ดมันจะมีแบบกันชื้นนะครับเนาะ
ครับ
กันชื้นมันสิเฮ็ด สำหรับภายนอก แต่ว่าก็บ่นอกอีหลีบ่นอกจนว่าฝนสาดฝนหยังได้นะ สำหรับภายนอกมันสิมีแผ่นกันชื้นเป็นแผ่นพิเศษแผ่นพิเศษ ด้านหลังก็จะมีแผ่นฟอยล์อลูมิเนียมนำสำหรับแผ่นกันชื้นสำหรับภายนอกที่แบบว่านอกบ้าน
ถือว่าละหน่อย
นอกบ้านแบบฝนอิหยังเข้าบ่ได้สินะ
ครับ
แต่ว่าถ้าฝนสาดฝนหยังคือจังด้านหน้าบ้านบ่าวนิพนธ์นี่ก็ นิยมเป็น สมาร์ทบอร์ดครับผมสมาร์ทบอร์ดก็จะมีแผ่นใหญ่แผ่นน้อยเนาะแผ่นใหญ่เมตร
อืม
20คูณ2เมตร4ก็มีก็จะมี60คูณเมตร20แล้วก็60คูณ2เมตร4ก็มีครับแล้วแต่พี่น้องสิเลือกใส่แล้วแต่ช่างสิเลือกใส่ อันไหนมันง่ายอันไหนมัน
แต่การให้โค้งก็ต่างกัน
ครับผม
เพราะว่า
ครับ
กันหนักกันเบานะครับ
แน่นครับ
ครับ
บางคนก็ใส่สี่ลายบางคนก็ใส่เล็ก2คูณ2แต่ว่า ผู้รับเหมาทั่วไปเนาะเขาก็เน้น ประหยัด เน้นลงทุนหน่อย ได้กำไรหลาย
ครับ ตามระบอบเพิ่น
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งร้อยนะครับช่างวิโรจน์พาพี่น้องไปเบิ่ง
ไม่เนาะ
เทคนิคร้อยต่างๆนะครับ
อ๋อ
อธิบายให้พี่น้องให้เบิ่งนะครับ
อันนี้เนาะ อันนี้ห้อยนี่เนาะครับเนาะห้อยนี่ห้อยบาก บาก <coughs> บากข้าวเสานี่เนาะ กะสิบาก เอาแผ่น ตอนเอาแผ่นมาใส่อะครับ ตอนเอาแผ่นมาใส่ ตอนเอาแผ่นมาใส่ที่แรกก็เอามาชนนี่แล้วก็ฉากขีดเลยครับ
ตอนสว่างตามนี่ก็มันจะบ่ต่าง
ฉากขีดเป็นแนวแล้วก็ ตัดเลย
แล้วใช้ลองมือไป
ส่วนที่มันห่างนี่ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่า มันจะมีผนังมาปิด
มือผู้จับสว่าง
เพราะว่าบ่ได้เห็นช่องอยู่แล้ว
จับจังซี่ยิ่งบ่ตรงเลย แขนบ่ตรงแขนเลยบ่
บ่ได้เห็นช่องเห็น
เอาบ่ตรง
หูนี่อยู่แล้วครับตัวนี้คือกันครับก็จะมีแผ่นมาปิด
เนี่ยลองมือเฮ็ดลอง
ก็ปิด
แล้วเรื่องอะไรคนเลย
ทั้งนี้ ทั้งนี้ก็ปิดปิดทั้งสองฝั่งนะครับ
ยังอีกสองนิ้ว
ผนังปิดทั้งสองฝั่ง ปิดทั้งสองฝั่งแล้ว ก็จะบ่เห็นร่องตรงนี้นะครับเนาะจะบ่เห็น ร่องก็เป็นหยังส่วนรอยต่อครับ ส่วนรอยต่อ รอยต่อนี่ก็จะมีปูนฉาบยิปซัมนะครับเด้อ
จับสวรรค์ถูกไม่ใช่เป็นคนอื่น
ฉาบแบบเดียวกับ ฝ้ายิปซัมบอร์ดครับผมแต่ว่าปูนฉาบนี่จะเป็น
มันจับจังซี่ มันสิสาย หาจับมาเบิ่งต่างกัน
ปูนฉาบ
เอาลองมือป่ะ
ไอ้นี่โดยเฉพาะ ปูนฉาบสมาร์ทบอร์ดโดยเฉพาะครับผม
เอาจับจังซี่เอาจับธรรมดา
เพราะว่าเนื้อ แต่ละเนื้อ
มันถือ
จะบ่คือกันครับผม
เห็นป่ะ
ถืกน้ำถืกหยังก็บ่เป็นหยังครับปูนฉาบไอ้สมาร์ทบอร์ดมัน
ว่า
อันใดสงสัย หรือว่าบ่เข้าใจตรงใดก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยได้เนาะครับเนาะทางโลดก็
มันก็ได้กันแต่มันจะบ่ค่อยตรง แต่ลงมันสิตรง
จะได้ตอบคำถาม เป็น ข้อเป็นข้อไป
เป็น ยังสว่านเขาถึงเฮ็ดร่องมาสว่านจอยมา
หรือ ผู้ใดบ่เข้าใจ
เห็นบ่ เห็นบ่
อยากได้เบอร์โทรก็
เห็นบ่
โทรมาสอบถามกับ 0821407476 นะครับเนาะ ยินดีตอบคำถาม ยินดีตอบ FC ทุกท่าน สำหรับเรื่องการเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ บ่เข้าใจตรงใด อันนั้นอยู่ไส ซื้อจั่งใด ซื้ออยู่ร้านใด เอาแผ่นแบบใด หนาเท่าใด บ่เข้าใจตรงใดก็โทรมาถามเนาะพี่น้องเนาะ